สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่หลายคนอยากรู้ และเป็นหัวข้อที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจโลกและเทคโนโลยีที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวัน นั่นก็คือ Apple Google Microsoft สามยักษ์ใหญ่แห่งวงการเทคโนโลยีกำลังลงทุนและขยายฐานในประเทศไหนของโลกอยู่บ้าง สามบริษัทนี้ไม่ได้เป็นแค่ผู้ผลิตสมาร์ทโฟน ซอฟต์แวร์ หรือเครื่องมือค้นหาเท่านั้น แต่พวกเขาคือผู้กำหนดทิศทางของโลกยุคใหม่ การตัดสินใจลงทุนของพวกเขาแต่ละครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการตั้งโรงงาน การสร้างศูนย์วิจัย หรือแม้กระทั่งการซื้อบริษัทท้องถิ่น ล้วนเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าประเทศไหนมีศักยภาพ และมีแรงงานที่มีคุณภาพ พร้อมที่จะเติบโตไปกับพวกเขาได้ ประเด็นที่น่าสนใจคือ การลงทุนเหล่านี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในซิลิคอนวัลเลย์หรือประเทศพัฒนาแล้วอย่างที่เราคิดอีกต่อไป แต่พวกเขากำลังมองหาตลาดใหม่ และศูนย์กลางเทคโนโลยีแห่งใหม่ ที่มีต้นทุนที่เหมาะสม มีความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐาน และที่สำคัญคือ ตลาดผู้บริโภคขนาดใหญ่ที่จะมารองรับผลิตภัณฑ์ และบริการของพวกเขา วันนี้เราจะมาแกะรอยการลงทุนของทั้ง สาม บริษัทนี้แบบเจาะลึกทีละบริษัท เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนว่า เม็ดเงินมหาศาลของ Apple Google และ Microsoft กำลังไหลไปที่ประเทศไหนบ้าง และอะไรคือเหตุผลเบื้องหลังการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ครั้งสำคัญเหล่านี้ ติดตามฟังกันได้เลยครับ
เมื่อพูดถึง Apple การลงทุนของพวกเขาสามารถแบ่งออกได้เป็น สอง ส่วนใหญ่ ๆ ที่ชัดเจน คือฐานการผลิตหรือ Supply Chain และการตลาดและบริการ หรือ Service and อาร์ แอนด์ ดี สำหรับฐานการผลิต แน่นอนว่าตลอดทศวรรษที่ผ่านมา จีนคือหัวใจสำคัญของการประกอบผลิตภัณฑ์ iPhone iPad และ MacBook เกือบทั้งหมด ด้วยระบบ Supply Chain ที่มีประสิทธิภาพสูง แรงงานที่มีทักษะ และโครงสร้างพื้นฐานที่พร้อม แต่ด้วยปัจจัยเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ และนโยบายการล็อกดาวน์ที่เข้มงวดทำให้ Apple ได้เริ่มใช้ยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า China Plus One หรือ Diversification อย่างจริงจัง ประเทศที่ถูกยกขึ้นมาเป็นพระเอกในฉากนี้ก็คืออินเดีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมา การผลิต iPhone ในอินเดียได้ขยายตัวอย่างก้าวกระโดด จากที่ผลิตได้เพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของกำลังการผลิตรวม ตอนนี้ อินเดียกลายเป็นฐานการผลิต iPhone ที่สำคัญอันดับสองของโลก การลงทุนในอินเดียไม่ได้มีแค่การประกอบชิ้นส่วน แต่ยังรวมถึงการพัฒนาอุตสาหกรรมชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ในประเทศนั้นๆ ด้วย ซึ่งเป็นผลจากนโยบายสนับสนุนการผลิตของรัฐบาลอินเดีย นอกจากอินเดียแล้ว เวียดนามก็เป็นอีกหนึ่งจุดหมายที่สำคัญสำหรับ Apple โดยเน้นที่การผลิตผลิตภัณฑ์อื่น ๆ เช่น AirPods Apple Watch และ iPad ซึ่งแสดงให้เห็นว่า Apple กำลังพยายามกระจายความเสี่ยงไปทั่วภูมิภาคเอเชีย ในส่วนของ อาร์ แอนด์ ดี และเทคโนโลยีขั้นสูง Apple มักจะลงทุนในประเทศที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง เช่น ไอร์แลนด์ ซึ่งเป็นศูนย์กลางการเงินและการดำเนินงานของ Apple ในยุโรป และเยอรมนี ในส่วนของเทคโนโลยีเซมิคอนดักเตอร์และระบบรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติ การลงทุนของ Apple จึงเป็นการลงทุนที่เน้นไปที่ประสิทธิภาพของ Supply Chain ควบคู่ไปกับการเข้าถึงตลาดผู้บริโภคขนาดใหญ่อย่างอินเดีย
สำหรับ Google ซึ่งมีธุรกิจหลักคือบริการดิจิทัล Cloud Computing และ เอ ไอ การลงทุนของพวกเขาจึงมุ่งเน้นไปที่โครงสร้างพื้นฐานด้านข้อมูล หรือ Data Center และศูนย์กลางการพัฒนา เอ ไอ และซอฟต์แวร์ การลงทุนที่สำคัญที่สุดของ Google ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา คือการสร้างและขยาย Google Cloud Regions ทั่วโลก เพื่อรองรับความต้องการในการประมวลผลข้อมูลที่เติบโตอย่างมหาศาล ประเทศที่ได้รับความสนใจสูงคือประเทศที่มีตลาดดิจิทัลที่เติบโตเร็วและมีความมั่นคงทางเศรษฐกิจ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สิงคโปร์ยังคงเป็นศูนย์กลางหลัก แต่ Google ได้ขยายฐานไปยังประเทศอื่น ๆ อย่างเช่น อินโดนีเซีย และมาเลเซีย ที่มีจำนวนผู้ใช้อินเทอร์เน็ตเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้ตลาดเหล่านี้กลายเป็นตลาดสำคัญสำหรับการขยายบริการ Google Cloud และบริการ เอ ไอ ท้องถิ่น ในแง่ของการพัฒนาซอฟต์แวร์และ เอ ไอ นั้น Google ได้เปิด เอ ไอ Research Center และ Engineering Hubs ในหลายประเทศ เช่น แอฟริกา กานา ไนจีเรีย เพื่อเข้าถึงปัญหาท้องถิ่นและพัฒนาเทคโนโลยีที่สามารถแก้ปัญหาสังคมในภูมิภาคนั้นๆ ได้อย่างแท้จริง รวมถึงอิสราเอลที่มีชื่อเสียงด้านการพัฒนาสตาร์ทอัพเทคโนโลยีขั้นสูง ทำให้ Google ได้เข้าซื้อกิจการหรือตั้งทีมวิศวกรรมเฉพาะทางในพื้นที่นั้นๆ นอกจากนี้การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้านอินเทอร์เน็ตก็เป็นสิ่งที่ Google ให้ความสำคัญ เช่นการลงทุนในสายเคเบิลใต้น้ำที่เชื่อมโยงทวีปต่างๆ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการบริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง การลงทุนของ Google จึงเป็นการลงทุนที่เน้นไปที่การเชื่อมต่อ และการเข้าถึงตลาดดิจิทัลใหม่ๆ ทั่วโลก
Microsoft ถือเป็นบริษัทที่เน้นหนักไปที่ Enterprise Solution หรือ Solution สำหรับองค์กร Cloud Computing และ เอ ไอ การตัดสินใจลงทุนของ Microsoft จึงมุ่งเน้นไปที่การสร้างความร่วมมือกับภาครัฐและเอกชน รวมถึงการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานของ Cloud เช่นเดียวกับ Google ประเทศที่ Microsoft ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากในช่วงนี้ คือประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ และมีนโยบายสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัล หรือ Digital Transformation อย่างชัดเจน ในทวีปยุโรปและอเมริกา การลงทุนของ Microsoft มักจะเน้นที่การขยาย Azure Data Centers เพื่อให้สอดคล้องกับกฎหมายการเก็บข้อมูล หรือ Data Sovereignty ของแต่ละประเทศ แต่ที่น่าจับตาคือการลงทุนในภูมิภาคเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อินเดียเป็นหนึ่งในประเทศที่ Microsoft ทุ่มงบประมาณจำนวนมาก โดยมีการลงทุนใน Data Center ขนาดใหญ่หลายแห่ง พร้อมทั้งการจัดตั้งศูนย์บ่มเพาะและฝึกอบรมทักษะด้านดิจิทัล หรือ Skill Development ให้แก่เยาวชน และแรงงานอินเดีย ซึ่งเป็นการลงทุนที่สร้างผลกระทบต่อเศรษฐกิจระดับมหภาค นอกจากนี้ Microsoft ยังได้ขยายการลงทุนอย่างจริงจังในตลาดใหม่ๆ อย่างเช่น มาเลเซีย และอินโดนีเซียด้วย ด้วยการสร้าง Azure Regions แห่งแรกของประเทศ เพื่อรองรับการเติบโตของธุรกิจท้องถิ่นที่กำลังย้ายระบบงานขึ้นสู่คลาวด์ การลงทุนเหล่านี้มักจะมาพร้อมกับคำมั่นสัญญาในการช่วยพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลของประเทศนั้นๆ ด้วยการถ่ายทอดเทคโนโลยี และการฝึกอบรมบุคลากร สิ่งที่แตกต่างออกไปคือการลงทุนของ Microsoft มักจะผูกโยงกับการพัฒนาด้านความมั่นคงทางไซเบอร์ และการประยุกต์ใช้ เอ ไอ ในภาคส่วนต่างๆ ทำให้การลงทุนของพวกเขามีความเป็นยุทธศาสตร์ และเน้นการสร้าง Ecosystem ที่แข็งแกร่งร่วมกับพันธมิตรในแต่ละประเทศ
เมื่อเราดูการลงทุนของทั้ง สาม ยักษ์ใหญ่ จะเห็นภาพรวมที่น่าสนใจมาก ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงกลยุทธ์ทางธุรกิจที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน Apple คือยักษ์ใหญ่ที่เน้นการผลิตและการเข้าถึงตลาดผู้บริโภค การลงทุนหลักจึงอยู่ที่การกระจายความเสี่ยงของ supply chain ออกจากจีน โดยมีอินเดียและเวียดนามเป็นจุดโฟกัสสำคัญ นี่เป็นการลงทุนที่ต้องใช้เม็ดเงินจำนวนมากในการสร้างโรงงานและระบบขนส่ง แต่ให้ผลตอบแทนคือการลดต้นทุน และเข้าถึงตลาดผู้บริโภคที่มีกำลังซื้อมหาศาลในอนาคต Google และ Microsoft เป็นยักษ์ใหญ่ด้านบริการดิจิทัลและคลาวด์ การลงทุนของทั้งสองบริษัทจึงคล้ายกัน คือการสร้าง Data Center เพื่อให้ผลิตภัณฑ์และบริการของพวกเขา เช่น Google Cloud และ Microsoft Azure สามารถตอบสนองต่อข้อกำหนดด้านกฎหมายและให้บริการที่รวดเร็วแก่ลูกค้าทั่วโลกได้ พวกเขามองหาประเทศที่มีความพร้อมทางดิจิทัล และมีนโยบายที่เปิดกว้าง ประเทศที่เป็นจุดร่วมที่ทั้ง สาม บริษัทให้ความสำคัญเป็นพิเศษคือ อินเดีย Apple ใช้เป็นฐานการผลิตที่ใหญ่เป็นอันดับ สอง Google ใช้เป็นฐานการพัฒนา เอ ไอ และตลาดผู้ใช้ขนาดใหญ่ และ Microsoft ใช้เป็นตลาดสำคัญสำหรับ Azure และการฝึกอบรมทักษะ นี่แสดงให้เห็นว่า อินเดียกำลังกลายเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีโลกแห่งใหม่ ที่เข้ามาแทนที่บทบาทเดิมของจีนในหลายมิติ อีกจุดร่วมที่น่าสนใจคือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะอินโดนีเซีย สิงคโปร์ และเวียดนาม ซึ่งเป็นตลาดที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจและจำนวนผู้ใช้อินเทอร์เน็ตสูง ทำให้ภูมิภาคนี้กลายเป็นสมรภูมิสำคัญในการลงทุน ด้านโครงสร้างพื้นฐานคลาวด์และซอฟต์แวร์ระดับโลก
จากการที่เราวิเคราะห์การลงทุนของ Apple Google และ Microsoft เราสามารถมองเห็นแนวโน้มสำคัญในอนาคตได้ สาม ข้อ คือ หนึ่ง เอ ไอ Driven Investment การลงทุนขนาดใหญ่ในอนาคตจะถูกขับเคลื่อนด้วยความต้องการด้านปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ทุกบริษัทกำลังต้องการพลังประมวลผลมหาศาลในการพัฒนาและบริการ เอ ไอ โมเดลขนาดใหญ่ ดังนั้น การสร้าง Hyperscale Data Center ที่มาพร้อมกับหน่วยประมวลผลกราฟิก หรือ จี พี ยู ประสิทธิภาพสูง จะกลายเป็นวาระสำคัญ การลงทุนเหล่านี้จะกระจายไปยังประเทศที่มีความมั่นคงทางพลังงาน และมีนโยบายสนับสนุนการใช้พลังงานสะอาด สอง แม้จะมีการกระจายฐานการผลิตไปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่เราจะเห็นแนวโน้มการลงทุนที่กลับมาใกล้เคียงกับตลาดผู้บริโภคหลักมากขึ้น หรือที่เรียกว่า nearshoring โดยเฉพาะในเม็กซิโกและบราซิล เพื่อเข้าถึงตลาดอเมริกาเหนือและใต้ได้รวดเร็วขึ้น สาม การลงทุนจะมุ่งเป้าไปยังประเทศที่มีผู้ใช้งานกลุ่มพันล้านคนถัดไป ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในแอฟริกาและเอเชียใต้ แม้ตลาดเหล่านี้จะมีกำลังซื้อต่อหัวน้อยกว่า แต่ขนาดของประชากรและอัตราการเติบโตของการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตทำให้พวกเขากลายเป็นตลาดที่มองข้ามไม่ได้ การลงทุนในตลาดเหล่านี้จะเน้นไปที่โซลูชันที่มีต้นทุนต่ำและเหมาะสมกับบริบทท้องถิ่น ประเด็นที่น่าสนใจคือ สงครามชิงแรงงานและพรสวรรค์ การที่บริษัทเหล่านี้เข้าไปลงทุนในประเทศใด ไม่ได้หมายถึงแค่การนำเงินเข้าไปเท่านั้น แต่เป็นการดึงดูดและพัฒนาบุคลากรที่มีความสามารถด้านเทคโนโลยีของประเทศนั้นๆด้วย ซึ่งหมายความว่าประเทศที่สามารถผลิตบุคลากรที่มีทักษะด้าน เอ ไอ Cloud และ Cyber Security ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ จะกลายเป็นจุดหมายปลายทางการลงทุนที่น่าสนใจที่สุดในอนาคตอันใกล้
ครับ ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของยุทธศาสตร์การลงทุนของ Apple Google และ Microsoft ที่เรานำมาสรุปให้ฟังแบบเจาะลึกและกระชับ เราได้เห็นแล้วว่า Apple กำลังสร้างโลกใหม่ของ Supply Chain ในอินเดียและเวียดนาม ในขณะที่ Google และ Microsoft กำลังก่อร่างสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านคลาวด์และ เอ ไอ ในตลาดดิจิทัลที่กำลังพุ่งขึ้นอย่างเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และอินเดีย สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือ การลงทุนเหล่านี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของธุรกิจเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงของอำนาจทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีโลก
ประเทศที่สามารถดึงดูดการลงทุนของ สาม บริษัทนี้ได้ แสดงให้เห็นถึงความพร้อมในด้านโครงสร้างพื้นฐาน นโยบายที่เปิดกว้าง และที่สำคัญที่สุดคือ ศักยภาพของบุคลากรในประเทศนั้นๆ สำหรับเราผู้บริโภค การลงทุนเหล่านี้หมายถึงการเข้าถึงเทคโนโลยีที่ทันสมัย และบริการดิจิทัลที่รวดเร็วขึ้น ในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าจะส่งผลดีต่อชีวิตและธุรกิจของเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สุดท้ายนี้ผมขอฝากไว้ว่า โลกของเทคโนโลยีไม่เคยหยุดนิ่ง การติดตามความเคลื่อนไหวของยักษ์ใหญ่เหล่านี้อยู่เสมอ คือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เราตามทัน และคว้าโอกาสจากโลกที่หมุนเร็วใบนี้ได้ ขอขอบคุณที่ติดตามฟังรายการในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ